สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับจะพาไปดูนะครับวันนี้ สิบ เรื่องน่ารู้ก่อนลิเวอร์พูลเจอกับพาเลซในคืนนี้นะครับมีเรื่องอะไรบ้างแผนคุยสัญญาใหม่ระหว่างลิเวอร์พูลกับไนกี้นะครับแล้วก็มั่นใจดีอาซจะระเบิดฟอร์มได้นะครับจากบทสัมภาษณ์ของคล็อปเดี๋ยวติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับสำหรับรถยนต์ SUZUKI XL เจ็ด Think เอ็กซ์ แอล คิดเกินคาดไปได้เกินใครคันนี้นะครับ Multi Dynamic Crossover ที่พร้อมลุยได้ทุกพื้นที่ท้าทายทุกขีดจำกัดนะครับแล้วก็ความปลอดภัยมีกล้องบันทึกหน้ารถและภายในตัวรถเนี่ยมี เป็นระบบชาร์จแบบไร้สายด้วยให้กับมือถือของท่านนะครับสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ไปทดสอบไปทดลองสอบถามได้เลยนะครับ รวมไปถึงเรียลแฟนทราเวลนะครับ Double Big Match นะลิเวอร์พูลเจอกับแมนซิตี้แล้วก็แมนยูเจอกับสเปอร์นะครับในเดือนตุลาคมนะฮะทัวร์นี้ เต็มอิ่มแน่นอนนะครับสนใจแอดไลน์หรือว่าเบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็มีโปรโปรดีๆโปรพิเศษสำหรับคนที่มาจากช่องโคตรแอ็คด้วยแจกเป็นตั๋วไปกับเครื่องบิน กรุงเทพภูเก็ตหรือจะรับเป็นตั๋วรับประทานอาหารในโรงแรมหรูมูลค่า สี่พัน บาทก็ได้สนใจไปได้เลยนะฮะ มาดูกันที่ ข่าวสารในวันนี้กันนะครับไล่เรียงกันไปขอเริ่มต้นกันที่โอ้โห เกมเมื่อคืนนี้วันอาทิตย์นะครับก็มีบิ๊กแมตช์นะเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับพบกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เสมอกันไปสองต่อสองนะครับเกมเดือดมากยิงเสมอกันโอ้ทดเจ็บด้วยนะฮะช่วงทดเจ็บตีเสมอได้เดือดมากแล้วก็ไม่ใช่แค่เดือดแค่สกอร์อย่างเดียวโอ้โหระหว่างคอนเต้กับทาง ทูเคิลเนี่ย เดือดกันนะทั้งตอนดีใจลูกแหลกลูกสองลูกอะไรเนี่ยก็ก็เดือดกันแล้วไอตอนจบเกมมาจับมือกันก็เดือดอีกนะ เออเรียกได้ว่า มันทั้งในและนอกสนามจริงๆครับเมื่อวานนี้นะแต่ผลที่ออกมาเสมอ สองสอง เนี่ยก็ทำให้สเปอร์มีสี่แต้มเช่นเดียวกับเชลซีนะครับนะแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มแล้วก็ลูกได้เสียในสเปอร์ดีกว่ามีสามก็เลยขึ้นเป็นอันดับสี่ส่วนเชลซีเนี่ยลูกได้เสียมีหนึ่งก็อยู่อันดับที่เจ็ด ดังนั้นวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลถ้า สามารถทำภารกิจของตัวเองได้คือการเอาชนะ แอสตันวิลล่าขออภัยคริสตัลพาเลซได้เนี่ย ก็จะมีสี่แต้มเท่ากับเพื่อนๆในโซนนี้นะครับอยู่ที่ว่าจะยิงหนึ่งยิงสองยิงสาม อยู่ที่ลูกได้เสียว่าจะขึ้นไปอยู่อันดับเท่าไหร่แต่ก็จะขึ้นไปอยู่โซนบน นะครับถ้าชนะได้ มาดูสิบเรื่องน่ารู้กันหน่อยนะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์นะครับพบกับคริสตัลพาเลซนะเอาแบบสรุปสั้นๆนะ อันแรกก่อนนะครับทั้งสองทีมนัดแรกไม่ชนะเหมือนกันนะลิเวอร์พูลเสมอฟูลแลมส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ย แพ้อาร์เซนอลมาดังนั้นทั้งคู่กำลังมองหาชัยชนะนัดแรกอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างที่สองมีอะไรใหม่บ้างสำหรับพาเลซนะครับก็มีการปล่อยผู้เล่นหน้าเดิมออกไปอย่างเช่นอ่ะคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยก็คือยืมมาแล้วก็นักเตะกลับไปเชลซีแล้วนะครับเป็นตัวสำรองที่เชลซีส่วนคริสติยองเบเตเก้อันนี้ก็ย้ายไป ดี ซี United ในสหรัฐอเมริกา นะครับ เออแล้วก็มาร์ตินเคลลี่ฮะก็ถูกปล่อยตัวออกไปด้วยนะส่วนคนที่ซื้อมาใหม่ก็จะมีคิดริชาร์ดนะครับซื้อมาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ซื้อมาจากบาเยิร์นนะ แล้วก็มีชิคดูกูเล่นะอันนี้คือสองคนหลักๆที่ทางคริสตัล พาเลซซื้อมามีหน้าใหม่ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวเจ็บของเรานะก็ อ่ะให้คิดซะว่าหน้าเดิมที่เจ็บอ่ะมีมีหนึ่งคนที่เพิ่มก็คือเตียโก้อ่ะเจ็บเพิ่มจากสัปดาห์ที่แล้วแต่สองคนหายกลับมาก็คือนาบี้เกอิต้ากับคอตาซิมิกาที่จะพร้อมมีชื่อในเกมนัดนี้นะครับ อืม ส่วนการจัดทีมนะฮะอ่ะสื่อก็คาดนะครับ อ่าตรงมาติปเนี่ยใน WhoScored แกยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นโกเมสนะแต่จริงๆต้องเป็นโกเมสนะดูทรงแล้วนะแต่ก็ไม่แน่ เอางี้กันผมว่ามาติปเนี่ยโอกาสลงได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เยอะมาก นะเพราะว่าถูกไม่วันศุกร์เนี่ยไม่ได้ซ้อม มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะอาจจะไม่ไม่ทันสำหรับนัดนี้แต่ว่าโกเมสเนี่ยอาจจะได้ standby นัดนี้เลยนะน่าจะเป็นโกเมสคู่ฟันไดอาริซงเฝ้าเสานะครับแบ็กซ้ายขวาโรเบอร์สันอาโนแล้วก็สามมิดฟิลด์ครับเฮนโดฟาบินโยเอเลียต สามแนวรุกครับดีอาร์สนูนเยสซาร่าผมว่าเป็นเซตนี้แหละนะครับเปลี่ยนแค่มาติดเป็นโกเมสส่วนคู่แข่งเนี่ยก็เป็นอายิวมาเตต้ากับซาฮานะที่เป็นสามตัวรุกที่เราต้องเฝ้าระวังนะครับอ่าก็จะประมาณนี้ นะอ่ามาดูกันข้อต่อมาฮะอันไหนไม่สำคัญผมก็จะข้ามนะเอ่อ Seven Days of Bobby Celebrations นะครับ เชื่อไหมว่าโรเบโตฟิมิโนยิงมาทุกวันและอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ขาดแค่วันจันทร์ Monday Night โรเบโตฟิมิโนยังไม่เคยยิงได้ เออนะเดี๋ยวรอดูว่าโรเบโตฟิมิโนจะเป็นตัวจริงหรือสำรองก็ตาม ถ้ามีโอกาสลงมาจะ ลบล้าง <laughs> อาถรรพ์วันจันทร์ของตัวเองได้ไหมนะเออนะครับ ขอพูดไปแล้วเรื่องการไม่ซื้อมิดฟิลด์อันนี้ผมขอไม่พูดซ้ำการไม่ซื้อเพิ่มไปถ้าใครอยากดูไปดูข่าวของเมื่อวันที่สิบสามนะครับผม เล่าให้ฟังแบบละเอียดในสิ่งที่เขาพูดนะใครยังไม่ได้ดูไปดูย้อนเอานะครับ อ่าแล้วก็ พูดถึงสถิติกันหน่อยฮะตอนนี้ลิเวอร์พูลโอเคนะที่นัดล่าสุดในเสมอฟูลแลมมา สองสอง แต่ว่าถ้านับตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วจนถึงตอนนี้ ลิเวอร์พูลไม่แพ้ในเกมลีกมายี่สิบเกม นะครับแบ่งเป็นชนะสิบหกเสมอสี่ซึ่งเป็นสถิติ ที่ไม่แพ้ในลีกยาวนานที่สุดของลิเวอร์พูลเป็นอันดับที่แปด นะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำขึ้นไปเรื่อยๆครับแพ้ล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปธันวาคมสองร้อยสามสิบวันที่แล้วนุ่นแพ้เลสเตอร์ศูนย์ต่อหนึ่งนะฮะแต่ว่าลิเวอร์พูลก็มีลุ้นครับลิเวอร์พูลเคยทำสถิติไม่แพ้ในลีกนานสูงสุดสี่สิบสี่นัด นะก็เป็นเจอร์เก้นคล็อปนี่แหละเคยทำไว้ด้วยตัวเองครับ ปีสอง ช่วงมกราคมสองพันสิบเก้า ถึง นู่นน่ะ นะครับ กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบอ่ะปีกว่าเลยที่ไม่แพ้ใครตอนนั้นนะสี่สิบสี่นัดก็มาดูซิว่าครอปจะทำสถิติขึ้นไปทาบเหมือนตอนนั้นได้ไหมเพราะตอนนี้ก็รันมาถึงยี่สิบนัดแล้ว นะ ผู้ตัดสินเป็นพอลเทียนี่นะครับ ส่วน วี เอ อาร์ เนี่ยจะเป็น อันเดมาริเนอร์นะส่วนเค้กพอสันเนี่ยจะเป็นผู้ตัดสินที่สี่ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะให้เราพอหอมปากหอมคอคืนนี้นะก็เตะเวลาตีสอง ก็บอลจบน่าจะประมาณตีสี่ครับก็เดี๋ยวมาผมมีไลฟ์สดก็มาเจอกันได้ไลฟ์สดหลังเกมนะครับนัดแล้วนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เวลาไลฟ์สดจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับมาเจอกันในช่องนี้แหละมาดูกันที่ เอ่อ Daily Mail กันบ้างนะครับก็ออกมารายงานถึงเซฟฟันเดนเบิร์กว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ชะลอการย้ายของเซฟฟันเดนเบิร์กจริงๆอาจจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้มีทั้งมาติบเจ็บทั้งโกเมสเจ็บอยู่ช่วงหนึ่งนะทั้งคู่ เออเขาไม่ใช่โกเมสอ่ะผมพูดอีกแล้วพูดผิดอีกแล้วโกนาเต้กับมาติบนะเออก็เลยต้องเก็บเซฟฟันเดนเบิร์กไว้ standby ก่อนยังไม่รีบเร่งที่จะปล่อยไปยืมตัวนะเวลานี้นะครับอาจจะเก็บไว้ก่อน นะครับ มาดูกันที่หลุยส์ ดิอาซกันบ้างนะครับนะก็เป็นบทสัมภาษณ์จากเจอร์เกนคล็อปนะครับผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับที่พูดไว้หลายเรื่องน่าสนใจเลยนะฮะอ่ะแต่ว่าเอาเรื่องที่สลักสำคัญดีกว่า เจอร์เกนคล็อปก็พูดถึงพัฒนาการพูดถึงโอกาสการยิงประตูพูดถึงฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ที่อาจจะยิงไม่ค่อยได้เนี่ยเป็นยังไงนะ เขาบอกว่าเราพยายามฝึกซ้อมแก้ไขปัญหาการจบสกอร์กันอยู่ไม่ใช่แค่ดีอาร์สคนเดียวเท่านั้นนะแต่ทุกคนแหละก็ซ้อมกันอยู่นะฮะผมไม่อยากให้คุณไปตัดชื่อเขาหรือไปแบบ มองเขาเพียงแค่ว่าเฮ้ย อีกสองคนน่ะซาร่ากับนูนเยสยิงแล้วแต่แต่แต่ดีอาร์สไม่ยิงอ่ะแล้วก็ไปตัดชื่อเขาอะไรแบบเนี้ย เอ่อซึ่ง เราพูดกันมาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะคนชอบนำไปเปรียบเทียบกับซาดิโอมาเน่ คนชอบพูดว่า เฮ้ยขาดมาเน่ลิเวอร์พูลจะรอดไหมเนี่ยอ่ะผมก็เคยตอบไปแล้วว่าเฮ้ยใช่มาเน่เป็นผู้เล่นคนสำคัญมาเน่เป็นผู้เล่นที่เก่งมากแต่เนี่ยพวกคุณจำได้ไหมเขาบอกว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปีที่แล้วอ่ะ ตอนที่มาเน่ไม่ยิงมาเกือบเกือบสองเดือนอ่ะจำได้ไหม พวกคุณถามว่าแล้วเมื่อไหร่มาเน่จะยิงเนี่ยไม่ยิงสักที อ่ะ แต่พอมาเน่มาฟอร์มดีในช่วงครึ่งซีซั่นหลังก็มาบอกว่ามาเน่ขาดมาเน่ไปแล้วเราจะรอดไหมอะไรแบบนี้ คือคล็อปก็บอกว่ามันเป็นปกติของนักฟุตบอลที่มันจะมีช่วงที่ ฟอร์มมา และฟอร์มไม่มานะฮะซึ่งก็คล้ายๆกับดีอาร์สตอนนี้ที่ฟอร์มการเล่นยังไม่มา มีโอกาสไหมมีโอกาสยิงมีแต่ว่าเหน่งๆด้วยไม่เข้า ซึ่ง ผมไม่จำเป็นต้องไปต่อว่าเขาหลังเกมนี่เขาบอกไม่จำเป็นต้องเดินไปต่อว่าเลยว่าเฮ้ยทำไมคุณยิงไม่ได้ว่าโอกาสนั้นน่ะ ไม่ต้องพูดเพราะว่าตัวนักเตะรู้ดีอยู่แล้ว เออแต่ถ้าถามว่า เอ่อดีอาร์สเนี่ยจะยิงได้ สิบถึงสิบห้า ลูกไหม นะแน่นอนคุณภาพของดีอาร์สเนี่ย เขามีลุ้นอยู่แล้วที่ยิงได้แต่ศักยภาพของเขาเนี่ย มีอีกมากมายก็ต้องมารอดูกันแล้วก็ ขอแค่ลูกแรกมาครอปเชื่อว่าหลังจากนั้นลูกต่อๆไปมันจะมาเองคือบางทีผู้เล่นอย่างหลุยส์ ดิอาซหรือใครก็ตาม ต้องการลูกแรกเหมือนดาร์วินนูนเยสเงี้ยใช่ไหม ตอนลูกแรกยังไม่มาก็ขาดความมั่นใจขอลูกแรกมาก่อนซึ่งลูกแรกเกือบแล้วไอ้เกมกับฟูลแลมเนี่ยโอ้โหยิงติดบล็อกลูกนั้นเนี่ย เสียดายแทนแม่งวิ่งมาบล็อกทันได้ไงงงเลยฮะ เออแล้วก็หลายๆลูกก่อนอันนี้มียิงชนเสาเห็นไหมชนเสาชนคานเห็นไหมอีกนิดเดียวคือเหมือนกับมันขาดแค่โชคแค่ดวงเล็กน้อยนะครับ หนึ่งสิ่งที่ ดีอาซอาจจะต้องพยายามทดแทนมาเน่ด้วยคือโอ้สถิติเจอกับคริสตัล พาเลซ มาเน่คือนักเตะที่ยิงใส่ พาเลซมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สิบ ลูกอะนะรองลงมาเป็นโมซาร่ารองลงมาเป็นลาฮิมเซอร์ลิงแฮร์รี่เคนแล้วก็เจอร์เมนเดโฟหกลูกนะ เรียกว่ามาเน่จอมสังหารพาเลซดูดิว่าดีอาซคืนนี้จะทดแทนบทบาทตรงนี้ได้สักลูกนึงไหมอืม นะครับ อ่ะยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับไนกี้แล้วก็เรื่องราวอื่นเพิ่มเติมที่มาฝากแฟนๆด้วยนะครับก่อนอื่นขอบคุณ ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างเช่นใครที่เป็นกรดไหลย้อนยาธาตุตาจอมทองนะครับใครไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อที่ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่ในภาพนะครับ นะเดียแฟนทราเวลนะครับใครอยากดู double big match นะครับลิเวอร์พูลเจอกับแมนซิตี้แล้วก็แมนยูเจอกับสเปอร์นะครับแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพของทางเรียวแฟนนะไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยมีโปรดีๆพิเศษด้วยแจกเป็นตั๋วเครื่องบินไปกับ กรุงเทพภูเก็ตหรือจะรับเป็นบัตรรับประทานอาหารในโรงแรมหรูก็ได้เลือกเอานะครับ โอเคแล้วก็ Suzuki ด้วยนะครับคันนี้ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Think เอ็กซ์ แอล คิดได้เกินคาดไปได้เกินใคร Multi Dynamic Crossover ลุยได้ทุกพื้นที่นะครับ โอเคมาดูกันที่ ข่าวสารกันต่อนะครับ ไนกี้ นะ ล่าสุดเนี่ยบิลลี่โฮแกนนะครับก็เป็น ซี อี โอ ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์ Liverpool Echo นะครับ โดยเจ้าตัวก็บอกว่าพูดถึงสปอนเซอร์ต่างๆอ่ะเราได้มีการสานสัมพันธ์กับ Standard Chartered มาอย่างยาวนาน สิบเจ็ด ปีแล้วก็ได้มีการต่อสัญญากันออกไปเมื่อเร็วๆนี้ที่เราได้ทราบกันไปแล้วนะครับแล้วก็มีการเพิ่มจำนวนเม็ดเงินด้วยนู่นนี่นั่นนะฮะ ทีนี้กับ ไนกี้ เนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าก็กำลังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ บอกว่า enjoy a positive start of our relationship with Nike นะเรากำลัง enjoy กับการได้เริ่มสร้างสัมพันธ์ กับ Nike นะสตาร์ทได้อย่างสวยงามด้วย สภาพแวดล้อมที่อาจจะมีความท้าทายในหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่า ผมคิดว่านะครับบอกผมคิดว่าปีนี้นะปีที่สามกับ Nike เนี่ยจะเป็นปีที่ เห็นเราแบบว่า perform ทั้ง Nike ทั้งกับเราจะ perform ในการ สานสัมพันธ์หรือว่าสร้างยอดขายหรืออะไรก็ตามได้แบบได้พุ่งสูงไปกว่าเดิมอีกอารมณ์ประมาณนั้นเชื่อว่ามันจะพุ่งขึ้นไปอีกพุ่งขึ้นไปอีกแล้วก็ ไอ้ตรงคำว่า enjoy ในการ start our relationship เนี่ย นะสื่อเขาก็เจาะว่าน่าจะเป็นการมีโอกาสนะ มีโอกาสที่ไม่แน่ ในอนาคต อาจจะมีการต่อสัญญาแล้วก็เพิ่มเงิน สนับสนุนกับทางไนกี้ ไนกี้อาจจะเพิ่มเงินสนับสนุนให้ลิเวอร์พูลในอนาคตต่อไปก็ได้นะลิเวอร์พูลยัง สานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่นะครับ ไหนๆพูดถึงไนกี้แล้วนะฮะเสื้อหลุดตัวที่สามเราเคยเราเห็นมันหลุดมาบ้างแล้วล่ะแต่รอบนี้ไม่น่าพลาดจริงๆฮะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นป้ายเลยฮะแล้วก็ เป็นภาพจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับเฟอร์กิลฟันไดเลยฮะเสื้อเขียวเป็นลายลายขีดๆแล้วก็ตัวหนังสือเป็นสีแดงขีดเป็นสีแดงเท่ดีนะผมผมผมค่อนข้างชอบนะตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็ลองแสดงความเห็นเข้ามา มาดูมาเน่กันบ้างนะครับเรื่องน่ารักน่ารักนะครับเป็นการเปิดเผยจากวงในของบาเยิร์นนะครับว่า หลังจากอำลาลิเวอร์พูลมาแล้วมาอยู่กับบาเยิร์นเนี่ยเจ้าตัวได้มีการส่ง ยังมีความรำลึกถึง ทุกๆคนที่ลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชพนักงานบางส่วนแล้วก็รวมไปถึงนักเตะเพื่อนร่วมทีมเก่าที่ลิเวอร์พูลนะเจ้าตัวส่งของขวัญกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นให้กับ นะบุคลากรที่ลิเวอร์พูลอย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยคนที่เปิดเผยเนี่ยเป็นวงในของทางบาเยิร์นนะครับก็คือคริสเตียนฟอสนะครับ เขาบอกว่ามาเน่ได้ส่งหนึ่งร้อยห้าสิบแพ็กเกจของขวัญนะให้กับพนักงานของลิเวอร์พูลนะรวมถึงนักเตะด้วยนู่นนี่นั่นเนี่ยในนั้นเนี่ยก็จะมี อะไรอ่ะเขาเรียกว่าช็อกโกแลตมีช็อกโกแลตให้มีภาพถ่ายของซาดิโอมาเน่ให้แล้วก็มี handwritten card หรือว่า การ์ดที่เขียนมือแบบถึงแต่ละคนแต่ละคนอ่ะมาเน่เป็นคนเขียนเองด้วยเรียกว่ามาเน่แบบแกยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อทุกๆคนที่ลิเวอร์พูลจริงแล้วก็คนที่ส่งให้มีทั้ง cleaning lady ด้วยนะ แบบพนักงานทำความสะอาดผู้หญิงมีทั้ง security อ่า security guard หรือว่ารปภ.ก็ส่งให้เรียกได้ว่าเออมาเน่นี่แกเป็นบุคคลที่น่ารักจริงๆนะก็อวยพรนะขอให้ประสบความสำเร็จกับทางบาเยิร์นนะฮะยิงลูกแรกไปแล้วด้วยโขกไปแล้วนะอย่างที่เราเห็นแล้วก็ผมเชื่อว่าลูกอื่นๆน่าจะตามมานะอยู่กับบาเยิร์นเนี่ยตัวป้อนเยอะเหมือนกันไม่ไม่ต่างจากอยู่กับลิเวอร์พูลนะฮะ เอ่อมาดูกันที่มาเทอุสนูเนสครับเมื่อวานนี้โอ้โหแฟนบอลจับตาคือเป็นข่าวกับเราแหละนะ ข่าวอาจจะสนแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สนจริงจังเท่าไหร่แต่ยิงลูกนี้นี่แฟนบอลถึงกับตาตื่นเลยฮะยิงไกลคูณ ลูกนี้ผมรู้สึกว่าคล้ายๆลูกยิงของเคอร์ติสโจนที่ตอนนั้นยิงได้จำได้ไหมเกมเจอกับพาเลซป่ะหรือเจอกับใครอ่ะ ใส่เสื้อเหลืองๆแล้วยิงอ่ะปีที่แล้วปังยิงแบบนี้คล้ายๆกันเลยนะ ยิงแบบแรงมากนะฮะ ทิ้งท้ายวันนี้ฮะด้วย ช่วงนี้แล้วกันนะ อาจจะมีบางวันหรือบางวันไม่มีนะช่วงโคตรแอ็คตอบประชาชนนะฮะเอางี้ดีกว่า โคตรแอ็คตอบแฟนเพจโคตรแอ็คอ่ะช่วงนี้ก็ได้ คือไม่อยากให้มองว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องดราม่าเอาเป็นว่าเป็นเรื่องที่ชี้แจงทุกคนจะได้ทราบตรงกันเนาะ ก็คือมีคนมาถามผมนะครับเมื่อวานนี้คุณแจ็คโทรานินบอกว่ารู้สึกข่าวสั้นลงทุกวันนะในช่วงนี้เหลือเพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น เออเป็นไปได้อยากได้สัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเหมือนเมื่อก่อนนะกินข้าวยังไม่ทันอิ่มข่าวจบแล้วแล้วก็มีอีโมจิเป็นหน้าแบบเสียใจนะฮะเออผมก็ไปชี้แจงคอมเมนต์แล้วล่ะแต่อยากอยากจะชี้แจงเผื่อคนอื่นด้วยว่า สังเกตไหมอ่าผมจะพาไปดูเลย ทำไมข่าวโคตรแอ็คถึงสั้นลงในช่วงหลัง สิบห้านาทีสิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบห้า สิบหกอ่ะอ่ะแล้วย้อนไปดูเมื่อก่อนมียี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบ สิบเก้าแบบเยอะหน่อยใช่ไหม ยี่สิบห้าอะไรแบบ คือ ข่าวมันน้อยฮะ ชี้แจงสั้นๆได้แค่นี้เลยว่า ข่าวมันน้อย ข่าวมันเงียบนะ ถ้าข่าวมันเงียบ แล้วผมต้องพูดให้มันได้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนั่นคือการพูดแบบไหลพูดแบบให้มันยืดแล้ว เหมือนกับว่าถ้าเนื้อเราน้อยอ่ะเรามี ข่าวมันน้อยอ่ะแล้วจะให้ผมพูดไปถึงสามสิบนาทีมันก็ไม่ได้เนาะอยากให้เข้าใจตรงนี้มันมันจะกลายเป็นว่าพูดแต่น้ำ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 แหละ อ่ะผมก็คัดมาเพราะว่าข่าวมันน้อยจริงคือทำไมถึงน้อยล่ะเอาก็ลิเวอร์พูลมันปิดตลาดนานแล้ว คือเราพูดคำว่าลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อใครมาเป็นเดือนแล้วถูกป่ะ ข่าวมันเลยเงียบไงแล้วผมก็กรองด้วยไงส่วนหนึ่งอันนี้เป็นการอธิบายนะไม่ใช่ดราม่าเลยนะไม่ต้องไปดราม่าอะไรทั้งนั้นแค่อธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าเออมันแบบนี้ กระบวนการทำข่าวมาแบบนี้แล้วผมก็ไม่ไปนั่งเต้าข่าวด้วยนะ ข่าวไม่น่า ข่าวปลอมๆข่าวลือๆบางทีผมก็พยายามตัดออกไปเลยหรือบางอันชี้แจงก็มาชี้แจง อะไรแบบนี้มันก็ยิ่งเหลือน้อยเหลือแบบเข้มๆข้นๆเหลือประมาณสักสิบห้านาทีเป็นต้นไปเนี่ยกำลังดีณตอนนี้แต่ถ้าช่วงไหนข่าวมันใหญ่ข่าวมันเยอะข้อมูลเยอะมันก็ยี่สิบกว่านาทีขึ้นไปมันก็เป็นไปตามนั้นเนาะอยากให้เข้าใจกระบวนการของผม แต่ข่าวผมแน่นกว่าที่อื่นเราไปสังเกตที่อื่นได้ที่อื่นน่ะเก้านาทีสิบนาที แล้วเนื้อหาสั้นแต่ของผมจัดหนักจัดเต็มให้ฮะดังนั้นกด subscribe ในช่องโคตรแอ็คเอาไว้กดกระดิ่งด้วยคุณจะไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสารนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ